สวัสดีครับวันนี้เราจะ Vlog ไปดูบอลที่จังหวัด อยุธยานะครับ ต้องขออนุญาต1วันพัก เรื่องของการขายหมูปิ้งนะครับ ไปดูบอลกันหน่อยนะครับ ไปถึงนะครับเรายังพอมีเวลาเหลือเยอะเลยนะครับ เราก็ไปไหว้พระนอนที่ อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือเขา บูรณาการใหม่นะครับ บูรณะใหม่ จากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นองค์พระนอนที่มีความเก่าแก่นะครับ ที่แบบว่าโอ้โหคลาสสิกมากนะ เมื่อก่อนอะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาทำใหม่แล้วก็สวยเหมือนกันนะครับ นักท่องเที่ยวไปกันเยอะเลย นะ ให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะ ใครที่มาเที่ยวอยุธยานะครับ ก็ สามารถเที่ยวใน เวิง อุทยานประวัติศาสตร์นี้ได้เลยนะครับ และพลาดไม่ได้นะครับ เราก็ มากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ มาถึงอยุธยาแล้วก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะ นี่คือเจ้าดังนะครับ แต่ว่าขออนุญาตไม่รีวิวนะครับแต่ว่าอร่อยจริงๆนะ ไปอีกร้านหนึ่งอ่ะเขาพอดีของเขาหมดนะครับ เราไปถึงตอนเย็นๆแล้วประมาณ4 โมง จะ5 โมงแล้วนะครับ ก็ ของเขาหมดก็เลยต้องมากินร้านนี้คือร้าน ประจำของเรานะครับ ก็คือมาเที่ยวอยุธยาก็ มากินร้านนี้ประจำเลย แต่พอดีว่าอยากเปลี่ยนร้านใหม่นะครับ ใน ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็จะมีตลาดให้ นักท่องเที่ยวเดินนะครับ เป็นตลาดนัดตอนเย็นๆ เป็นตลาดนัดตอนเย็นๆของชาวจังหวัดอยุธยานะครับ ก็ อยู่ตรงใกล้ๆอุทยานประวัติศาสตร์นั่นแหละครับ ใครที่ ไปเที่ยวแล้ว หิวหรือว่าอยากเดินตลาดนะครับ ก็มาเดินตลาดนี้ได้เลยนะ ตรงผมไม่แน่ใจอ่ะวัดมหาธาตุอ่ะตรงข้ามกัน นะครับ ของกินเยอะมากครับ นี่เดินแบบว่าประมาณเกือบ 200-300 เมตรเลยนะ มีทั้งของกินทั้ง ของกินเล่นนะครับ หรือว่าบะหมี่ที่เจ้าดังก็มีนะครับ หรือรวมไปถึงปลาหมึกย่างนี่อร่อยนะครับ พอดีผมซื้อปลาหมึกย่างมา และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ มาอยุธยาเนี่ย ก็ต้องโรตีสายไหมนะครับ นี่ ร้านอาบีดีนนะครับ บวกแม่ประนอมร้านนี้อยู่หน้า ตรงข้ามโรงพยาบาล จังหวัดอยุธยานะครับ ร้านดังเลยนะ เขาก็จะทำเป็นชุดเป็นชุดไว้อย่างนี้นะครับแป้งเขาก็เนี่ยทำเป็นชุดเป็นชุดไว้ก็ สั่งได้เลยนะครับ ต้องไม่พลาดนะครับมาอยุธยาก็ต้องนี่แหละครับ โรตีสายไหมนะครับซื้อกลับไปบ้านติดไม้ติดมือกลับไปบ้านด้วยนะ หลังจากนั้นก็เราก็กลับมาที่สนามฟุตบอลนะครับ โอ้วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ มาถึงก็ขึ้นไปจับจองที่นั่ง กัน ก่อนเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นเกมที่แบบว่า เมืองทองนะครับมาเยือนอยุธยาก็แฟนบอลก็ให้ความสนใจทั้ง ทีมเยือนแล้วก็เจ้าบ้านอย่างอยุธยานะครับแฟนบอลก็เริ่มขึ้นไปจับจองตั้งแต่แดดยังไม่ตกเลยนะครับทุกคน แบบว่าโอ้โหเราก็ต้องขึ้นไปก่อนอะไม่งั้นไม่มีที่นั่งนะครับ เห็นว่านัดเนี้ยขายบัตร เกินจำนวนด้วยนะครับ คนที่ ยังไม่ได้ขึ้นไปนั่งก็ ไม่ได้ขึ้นไปนะครับต้องเปิด โซนพิเศษนะครับ ก่อนเริ่มเกมครับบรรยากาศ คือคนแน่นแล้วครับ ฝนก็ เริ่มจะมาแล้วครับฝั่งนู้นนะครับ แฟนบอลอยุธยาก็ฮึกเหิมกันนะ บรรยากาศ ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับว่าความสนุกของการมาเชียร์บอลเนี่ย มาทำ vlog การ มาเชียร์เนี่ย เชียร์บอลเนี่ยมัน สนุกและมันมีความสุขแค่ไหนนะครับกับคนที่ชื่นชอบฟุตบอลคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ มาด้วยกันนะมาเป็นคู่ก็ ถือว่าเคมีแบบว่า ศีลเสมอกันอ่ะมันก็เลยไปด้วยกันได้ไปดูที่ไหนได้นะครับ คู่ไหนไปได้เราก็ไปนะครับส่วนคู่ไหนมันไกลเกินไปเกินกำลังเราที่จะไปแล้วก็ ดูทาง ที่บ้านเอานะครับ ดูบรรยากาศนะครับการ แข่งขัน ไทยลีกนะครับเป็นแมตช์ที่2ของไทยลีกแล้วนะครับ ก่อนเกมก็มีการร้องเพลงชาติก่อนนะครับเป็นกฎใหม่ของทางไทยลีกเขานะครับ เริ่มเกมแล้วครับผมมาดูว่า ผลจะเป็นยังไงครับ เริ่มมาไม่ทันเท่าไหร่นะครับเจ้าบ้านอยุธยาก็ขึ้นนำไปก่อนเลยครับ1-0โอ้โหเสียสมาธิกันเองครับผู้เล่นเมืองทอง จากนั้นอีกไม่นานก็เสียประตูให้กับเจ้าบ้านอีกครับเป็น2-0โอ้โหต้องบอกว่ากองหลังนี่เสียสมาธิกันจริงๆนะครับ นั่นแหละครับก็มีฝนตกลงมาเอาเป็นว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยเมืองทองก็มาได้คืนจากจุดโทษนะครับ ไล่มา10นาทีสุดท้ายนะ เมืองทองก็ไล่มาเป็น1-2นะครับ เนี่ยครับ ต้นเกมนี่เป็นของอยุธยานะครับแต่ว่า ท้ายเกมเนี่ยเป็นของเมืองทองครับโอ้โห และอีกไม่นานเมืองทองก็ได้ จุดโทษอีกครับ เป็นจุดโทษ2ลูกเลยนะครับตีเสมอช่วงท้ายเกมนะครับ โอ้โหสุดมันนะครับทั้งฝนตกทั้งจุดโทษทั้งโอ้โห ดูแบบสะใจกองเชียร์ของเมืองทองมากเลย ที่ตามไปเชียร์กันเต็มสนามเลยนะครับนี่ขนาดไปเยือนนะครับ แต่ก็จบเกมก็ทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มนะครับก็เสมอกันไป2-2นะครับนี่นักเตะก็แบบ ระบมกันหมดเลย <laughs> เล่นกันเหนื่อยครับเพราะว่าฝนมันตกอะครับ สะใจแฟนเมืองทองนะครับโดน นำ2ลูกกลับมาตีเสมอได้ 2-2 นะครับก็เป็นแมตช์ดีคุ้มค่าของผมอีกแมตช์หนึ่งนะครับเป็นแมตช์ความทรงจำว่า นี่ไปดูไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอยุธยานะครับ นี่แหละครับก่อนเกมก็ร้องเพลงให้กำลังใจนักเตะนะครับแล้วก็เดินทางกลับ กันโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับบางคนก็ไปเที่ยวกันนะไปจองโรงแรมไปอะไรนะครับส่วน เราก็ดูบอลเสร็จแล้วก็กลับเลยนะครับ